สวัสดีครับอันนี้กำลังไปไหนครับพี่
สวัสดีครับ กำลังจัดชุดตู้อุ่นไฟฟ้าครับผมกำลังจะไปจัดส่งลูกค้าครับ
ที่ไหนครับพี่อันนี้
จัดส่ง3ที่ครับ มีอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผมอยู่ที่เขาหินซ้อนครับผมแล้วก็ด้านในผมจัดส่งที่ตลาดเลียบทางด่วนที่อยู่ในกล่องก็คือจัดส่งที่จังหวัดสงขลาครับ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นชุดตู้ไฟฟ้าพี่ได้อะไรบ้างครับ
ตู้อุ่นไฟฟ้าของเราจะเป็นชุดโปรโมชั่น 7,999 บาทนะครับผมได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูทางนี้ดีกว่า ตัวนี้ครับผมเราจะได้ตู้อุ่นไฟฟ้า1ใบนะครับลูกค้าแล้วก็ได้สินค้านะครับมูลค่า 2,484 บาทนะครับผม นี่เลยได้สินค้ามูลค่านี้เลยชุดนะครับมันจะมีตู้อุ่นไฟฟ้าให้1ใบนะครับผมป้ายเมนูตั้งโต๊ะครับผมแล้วก็จะมีป้ายไวนิลขนาดเมตร50 คูณ 80ให้ลูกค้าด้วยครับผม
7,999 บาทมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ตัวนี้จะรวมค่าจัดส่งให้ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับผมเราจะส่งให้ทั่วประเทศเลยในราคา 7,999 บาทเรียบร้อยถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อทางไลน์ด้านล่างได้เลยหรือเบอร์โทร 0855354628 0912559991 ได้เลยครับผม